เอาโอ้ ตั้ม
สวัสดีครับพ่อ
หมอครับปฏิวัติว่าอัด เปลี่ยนบรรยากาศไหมบ่
เปลี่ยนบรรยากาศพ่อ
บ่ได้อัดในห้องตัวบัด
มันฮ้อนครับมาอยู่ข้างนอกได้บรรยากาศกว่าครับ
โอ้ปาด
เสียงอย่างเดียว
โอ้ แต่งเวทีให้อย่างดีตัวนี้
อย่างดีเลยครับ
ปาด ปานตาโกบ่นี่ตาโก ลองเปลี่ยนสถานที่ไหม เสียงดีคือเก่าบ่ล่ะเสียงดีคืออยู่ในห้องบ่
ลองเบิ่งพ่อ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ เบิ่ง ปิงบ่เอากอลำมาล่อพอไว้นี่
แม่นครับเดี๋ยวเอาแค้นก่อนเอาแค้นก่อน
ลำ เอามา ลำยาว เตือน ลูกหลานที่ตกน้ำตายแต่ละปีนี่มีหลายคนทั่วประเทศโอ้บ่ว่าแต่ประเทศเฮาเด้ หลายประเทศ กอลำนี่เป็นกอลำยาว ทางสาธารณสุขนี่เคย ได้ให้พ่อนี่ ลำ เตือนลูกเตือนหลานเตือน ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้เป็นตาเป็นยาย ให้มันดูแลลูกแลหลาน ปล่อยเขาเล่นอยู่ลำพังตกน้ำตกใน ตกหลายแต่ละปีแต่ละปีนี่ยามน้ำขึ้นนี่คือกัน ยามน้ำขึ้นก็คือกันผู้ลางคนก็ระวัง พ่อแม่เอาลูกมาถิ่มให้ลูกให้พ่อให้แม่เลี้ยง ไม่ให้ตายายเลี้ยงลางเทื่อตายายก็ค่าเฮ็ดอันนั้นค่าเฮ็ดอันนี้ ปล่อยให้ลูกให้หลานซั่วสิหูเมื่อคิงหาหลานก็บ่เห็น ฉะนั้นทางสาธารณสุขทั่วประเทศเพิ่นจึงได้เป็นห่วง จึงให้คุณพ่อนี่แหละ เป็นเขียนกอล่ำมาเตือนสติ ลูกหลานเตือนสติผู้เมาก็คือกันได้บ่ว่าแต่ผู้เด็กน้อยผู้ใหญ่คือกัน กินแล้วเมากินแล้วม่วน ลงไปเล่นน้ำเมื่อยเป็นลมเป็นแรงไปเสร็จแล้วต่ำเอ้ย
มันตะคริวไป
พวกเจ้าคือกันล่ะระวังแน่ล่ะ
ตะคริวน้ำตะคริว
มันเคยได้ยินอยู่ว่า ยามพักฮ้อนพักใดก็พากันไป หาเล่นน้ำเล่นในกินเหล้ากินยา ก็ทางสาธารณสุขเพิ่นก็เลยให้คุณพ่อนี่ล่ะ เป็น ผู้ลำ เตือนสติลูกหลานเตือนสติปู่ย่าตายายผู้มีลูกมีหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้มันระวังให้มันสอดส่อง อ่ะ ลองเบิ่งบัดนี้ เป็นลำลอง เกี่ยวกับ เตือนสติ ปู่ย่าตายายลูกหลานสุขุสุคน ทั่วประเทศเป็นลำลอง ฝากไว้ให้ลูกให้หลานได้ฟัง ฝากไว้ให้ปู่ย่าตายายได้ฮู้ให้สำนึกอยู่ตลอดว่ามีลูกมีหลาน อยู่ในเฮือนเดียซ่านสิบ่ได้ปะปล่อยปะละเลย ให้เขาไปตกน้ำตกในอ่ะลองฟังเบิ่งแค้นมาบัดนี้ครับ โอ้ เสียงแค้น เสียงแค้นห่าวคิดถึงข้าวเฮาเป็นบ่าวต่ำเอ้ย ข้าวพอเป็นบ่าวสำน้อยได้หัวห่าวใส่ผู้สาว เดี๋ยวนี้ก็ห่าวใส่คือเก่านั่นละวะ ไก่วานเถาะ โอ้ย เมืองเอ่ยเมือง อันเมืองไทยหมู่เฮานี้มีทั้งห้วยมีทั้งหนองมีทั้ง หอง มีแม่น้ำลำคลองโขงขี้มูลแม่น้ำเสเดอพี่น้องสะหนองน้ำจังแม่นลายเด้อคุณยายอ้อย อ้อยน้อย อ้อย อ้อย ลาน้ำ มา คืออยู่หำต่ำ เหลืองบัดนี้โทรทัศน์ประกาศกองวิทยุกระจายเสียง หนังสือพิมพ์ลงเฮียงสิต่อกันเลี้ยนหนึ่งมีลูกหลานตายตกน้ำมีหลายคนตายดาดเดินน้ำตายกลางค่ำตายกลางคืนมวนหลานแหลนลูกเต้าดูแลเลี้ยงบ่ทั่วถึง ปัจจัยหนึ่งนั้นพี่น้องเกิดมาจากความเมา ปัจจัยสองเดือไทยเฮา มีลูกหลานพ่อแม่เขาบ่มาเลี้ยง มีหลายคนนำมาให้นำสองตายาย ได้เลี้ยงลำพ่อแม่เฒ่าพ่อแม่แก่หลงลืมหลานลูกสัมปอยเขาเล่นอยู่ลำพังเป็นด้วยพ่อแม่นั้นเอาลูกมาทิ่มไว้ให้พ่อแม่ดูแลพี่แล้วมันจึงมีปัญหาเกิดมาทุกวันนี้ ปล่อยลูกหลานไปตกน้ำลามไปถึงหอดผู้ใหญ่ โอ้ ข้าวบัดนี้อีกตอดหนึ่ง ตากับยายบังบ่ได้เริ่มหมดหลานลูกเต่าปล่อยเขาเล่นอยู่จังใด มิฉะนั้นผมลำปอฉลาดน้อยก็จังได้บอกพ่อแม่นั้นตายายมีลูกหลานเล่นไหลให้ลำและดูเขาด้วยอย่าปล่อยเขาไปหาเล่นน้ำให้ทุกๆคนเอาใจใส่มวนหนุ่มสาวพวกผู้ใหญ่เมายาลงเล่นน้ำผมขอห้ามบอกสู่คนทั่วเมืองไทยเด็กผู้ใหญ่ตายตกน้ำกับมากล้นตกอยู่บ่อนใดๆบ่ว่าไทยหรือลาวประเทศเขมรก็มีด้วย วอนพ่อแม่ตายายให้มาสวย มันดูแล นั่นสอดส่อง มองหาหลานลูกเต้าบังเขาเล่นอยู่จังใด เอกอันหนึ่งพ่อขอเตือนบอกไว้เตือนผู้ใหญ่ก็คือกันกินแล้วเมาไปขับรถกินแล้วหลงสติควบคุมตัวเองบ่มีใด เมาแล้วลงไปหาเล่นในนาทีแม่น้ำใหญ่ กินโยใสเมาโยใส อย่าลงไปเล่นน้ำพ่อขอห้ามลูกสู่คนตายมาหลายมากล้น มาบัดนี้ตายมาหลายมากล้นเพิ่นออกข่าวโทรทัศน์ปุ่นแล้ว ข่าวลูกหลานเหลนตายแต่ละวันว่าตกน้ำพ่อขอเตือนพ่อขอห้ามตาและยายอย่าทิ่มปล่อย คอยดูแลบังลูกหลานลูกเต้าให้เขานั้นได้อยู่ดีผมลำบอกท่านี้เป็นลำลองเตือนสติพุ่นแล้วด้วยทางสำนักงานสาธารณสุขทั่วเมืองไทยแจ้งเข้ามาให้เฮา ฟังไว้เป็นความรู้เตือนสติพวกน้องเพียง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเฮาเอ๋ยบังลูกหลานเฮาเดเด ยาสิป่านอปล่อยไว้ ให้เฮาได้ มันระวังเรื่องละยาย อ้อยนออ้อยนอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยลาดอ ดีป่ะตั้ม ไอ้ เมียนแล้วผู้อัดผู้ลำทีละ จังสีละพี่น้องเอ้ย ความใดที่เป็นห่วงลูกหลาน ก็มาล่ำเตือนสติ ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ ผู้เป็นตาเป็นยาย มีลูก หลานเอามาเลี้ยงเบิ่งแท่นพ่อแท่นแม่เขา ให้พยายามเอาใจใส่เด้อ เอาใจใส่ลูกใส่เจ้าคันบ่เห็นก็ถามหา แลนหาฝ่าวแลนหา เฮียนใด บ้านใดหลังใดแหงอยู่ใกล้ บ่อใกล้ห้วยใกล้น้ำนั่นแหงระวังเขานะครับ วางน้ำท่วมวางน้ำท่วมเมืองใหญ่เมืองอุบลนี่ก็หลาย ศพอยู่ ได้ก็ย้อนนี่แหละผู้ลางคนก็เมาผู้ใหญ่มันบ่มีแต่เด็กน้อยได้ตายต่ำเอ้ย มีฮอดผู้ใหญ่ นี่แหละจังได้เป็นห่วงจังได้มา ออกคลิป ถ่ายไลฟ์สด ส่งลงช่อง YouTube ให้ทั่วประเทศให้ทั่วโลกได้เห็นทั่วโลกก็มีคือกันนะครับบ่ว่าแต่ประเทศเฮา ม่วนไปเที่ยวหาอยู่หากิน นี่แหละ มิฉะนั้น ก็ให้พากันระวัง พอมีสิ่งใดที่สิบอกลูกบอกเต้า อีหยังแล้วนี่ ตั้งอยู่นี่แม่นหยังนี่
ครีมครับ
เชี่ยมอีหยัง
ครีม
เชี่ยมกันหยังนี่ ตาแห้งบ่เห็นทุ่งเด้นี่
ชามิดครับ BB ครีม SPF 50บวก PA บวกบวกบวก
สามิต BB ครีม SPF 50บวกหยังนี่ บวก PA
PA บวกบวกบวกครับ
โอ้ยมาบวกหลายแท้แกหยังเนี่ยล่ะครับ
ครับเป็นประเภทป้องกันแดดครับ
ป้องกันแดด
เป็นครีมรองพื้นก็ได้
โอ้ย หน้าพ่อนี่ถือแต่แดดเด้นี่
ถึกแสงถึงหยังขึ้นเวทีนี่เราสามารถทาได้ครับ
ขายบ่
ขายครับนี่คือ
บ่แจกพ่อตัว
<laughs> เพิ่นสนับสนุนครับพ่อ
โอ้เพิ่นสนับสนุน
แม่นครับ
โอ้ขอบคุณหลายๆเด้อ
สปอนเซอร์เฮาครับ
โอ้สปอนเซอร์โอ้ยครับนี่ฉะนั้นครับ อันนี่บ่อันแม่เมียมุกเล่าท่าซุมื้อน่ะ
แม่นครับเป็นรองพื้นก็ได้ครับรองพื้นทาแต่งหน้าแต่งหยังจั่งซี้นะครับ
คอยแล้ว โอ้ ย โอ้ลองพื้นก่อน
ครับ
โอ้สะพอหน้าเจ้าไข่
เนียนใสปกปิดได้
เนี่ยใสเนาะ โอ้ย
กันแดดก็ได้บำรุงธรรมชาติส่วนผสม
สะพอ สะพอสะพอคอยไปไสคอยขึ้นฮอดแต่เจ้าน่ะ ก็ย้อนหน้าเจ้าเนียนนี่ล่ะเนาะโอ้
มีส่วนผสมสำคัญนำครับ
นี่จังนั้น ฮะ
ส่วนผสมสำคัญก็มีไข่มุกขาวไข่มุกดำ
ไข่มุกขาว โอ
ครับและวิตามินซีช่วยในการควบคุมความมัน
้ โอ้
ริ้วรอยพวกต่างๆใบหน้าเฮา
ใบหน้า
แม่นครับผู้หญิงทาก็ได้ผู้ชายทา
ผู้ชายทาก็ได้บ่
แม่นครับ
พออายุ75นี่ทาได้บ่นี่
ได้ครับ
โอ้บ่จำกัดอายุติ
ครับแม่นครับ
โอ้ครับพี่น้องครับจังไดเด้อแฟน FC อันซอยสนับสนุนสามิตรนะครับ
ชามิด BB ครีม
มีเพิ่นเป็นผู้สนับสนุนให้ผมตั้งช่อง YouTube ให้ผม ไลฟ์สดเด้อ ให้พี่น้อง รับชมรับฟัง แล้วก็เอา
เป็นแบบนี้ครับ
เบิ่งอันนี้มันหยังนี่ปอ
แบบ
อันนี้อยู่ในกล่องนี่ข่อยบ่เห็นเนาะพี่บอกมันออกจากกล่องแล้วบ่นี่
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้ยมันเป็นตาฮักแท้เบิ่งมันข่อยเบิ่งก่อน ไขให้เบิ่งเนี่ยมันเป็นจังได ต่ำเอ้ยเฮ็ดซุแนวหำ
หมุนออกครับ
บัดนี้ก็เบ้ย
หมุนข้างใน
โอ้ โอ้
รองพื้น
รองพื้นก่อนจังทาแป้งแม่นบ่
แม่นครับ
บาสิลัม
<laughs> ครับ
โอ้ พอสิบ่ได้เป็นผู้บ่าวสำน้อยเปิ้นเปิดมาเนียนดีแต่ว่า
ทาแล้วเนียนครับลบริ้วรอยกัน
โอ้นี่ครับ นี่แหละครับเด้อ พี่น้องเด้อ
แดดกันหยังได้ครับ
นี่นะครับกวดหน่อยๆใสๆนะครับงามท่าแล้วนิ่มนวล หน้าเต็งตึงนะครับเต็งคือผู้ใหญ่ปอสลัดนี่นะ ทาแป้งง่าย เอ้า ยังเลย ก่อนสละอีกมีอีกเด้ ก่อนเกี่ยวกับไฟฟ้าอยู่ใส่เนาะเอามาให้เบิ่งแหน่ เอาเบิ่ง แม่นอยู่บ่ล่ะนี่
พ่อครับเดี๋ยวขัดก่อนนะครับ
เอาขัดก่อนบ่
ขัดก่อนครับขัดก่อน